ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิก แต่วิ่งเข้าช่องทาง M-FLOW มาแล้วต้องทำอย่างไรครับ สามารถใช้บริการในช่องทาง M-FLOW ได้ครับ แต่ต้องอย่าลืมไปเช็คค่าผ่านทางตนเองนะครับ และระบบนั้นอนุโลมให้สามารถชำระค่าผ่านทางย้อนหลังได้ไม่เกิน 7 วันครับ ผู้ใช้ทางที่ไม่เป็นสมาชิกจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนค่าผ่านทางนะครับ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเสียค่าปรับในภายหลัง คลิกผ่านทาง Line OA @mflowthai หรือที่แอปพลิเคชันอย่าง M-FlowThai หรือเว็บไซต์ mflowthai.com คลิกที่วิ่งช่องผ่านทาง M-FLOW แต่ไม่ใช่สมาชิกกรอกรายละเอียดให้ถูกต้อง ก็สามารถจ่ายค่าผ่านทางด้วย QR Code หรือบัตรเครดิต เดบิตได้แล้วละครับ อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบยอดที่ต้องชำระหลังใช้บริการด้วยนะครับ ทางที่ดีครับ ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกกันเอาไว้ ผ่านเร็ว ไม่ต้องกังวลเรื่องโดนค่าปรับด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง